สวัสดีครับ พบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ วันนี้พามาพบกับเจ้าตัว Honda City ครับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า SV ครับปี สองพันสิบสี่ นี่ครับหน้าตาแบบนี้เลยราคาตั้งไว้ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะมีล้อมีแต่งนะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้เลย Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ นี่ครับรายได้เป็นสองเท่านะสามารถซื้อได้เลย ลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะครับผมใครสนใจครับหรือมองหาอยู่นะ นี่ครับรถพร้อมใช้ครับหน้าตาแบบนี้ครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ ครับ นี่นะกับเจ้า Honda City ครับคันนี้เดี๋ยวมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน นะครับผมนี่ Honda City คันนี้ครับลองไปดูในรายละเอียดกันครับ ด้านหน้าครับนี่ให้ดูในส่วนของไฟกันสักนิดนึงครับนี่เป็นแบบ Multi Reflector นะครับผม นี่นะแล้วก็ตัวนี้ครับ มีไฟสปอตไลท์มานะครับเรียบร้อยดี กระจังหน้าครับอันนี้เป็นกระจังหน้าแต่งนะ เป็นสีดำนะครับผม ดูเส้นสายกันสักนิดนึงครับสำหรับเจ้าตัว Honda City ครับดูเหลี่ยมสันครับฝากระโปรง ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ นี่ครับสวยๆเลย ถัดมาครับมาดูในส่วนของพวกแก้มข้างกันบ้าง รอยต่อครับแนบสนิทครับ ตัวแก้มข้างนะแนบสนิทครับตัวช่องไฟต่างๆครับ เสมอกันเรียบร้อย นะครับผม ถัดมาครับมาดูในส่วนของล้อครับตัวนี้จะได้เป็นล้อขอบสิบห้านี่นะหน้าตาแบบนี้ครับตัวนี้ ตัวรถครับค่อนข้างเรียบร้อยครับพร้อมใช้เลยมาดูในส่วนของกระจกข้างครับ ตัวกระจกข้างครับตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วย นะครับผมในส่วนของกระจกข้าง ด้านบนครับตัวนี้จะมี water guard มาให้ครับสี่ สี่อันเลยสี่บานนะครับผม ติดมาแล้วสี่บาน ถัดมาครับมาต่อกัน ด้านในครับ ในส่วนของแผงประตูครับ เรียบร้อยครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงตัว ด้านข้างครับของแผงประตูครับรอยเม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจน นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลย ถัดมาครับมาดูในส่วนของภายในสักนิดนึง เออเอ้ย ตัวซอกต่างๆสักนิดนึงครับนี่ครับ รอยหัวน็อตต่างๆเรียบร้อยดีนะครับผมนี่แล้วดูเส้นสายครับ จากเสา A ครับมาเสา B ครับ เรียบร้อยสวยงาม ลงมาครับมาดูกันต่อในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะนี่นะค่อนข้างเรียบร้อยครับ ส่องให้ดู นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงตัวเพจครับมองเห็นชัดเจน นี่นะ ภายในครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำ นี่ครับให้ดู ตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยเลยตัวรถ นี่นะแบบนี้ เรามาดูกันต่อครับในส่วนของ ประตู ด้านหลังครับ ให้ดูแผงประตูครับเช่นเคย แผงประตูไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับผมนี่นะรวมถึงครับด้านข้างครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆครับมองเห็นได้ชัดเจนครับเสียงยางล่างยังอยู่นะครับผม ซอกครับมาดูกันครับนี่นะซอกเดิมๆ นะครับผมนี่หลังจากเสา B ครับมาเสา C ครับเส้นสายต่างๆครับเรียบร้อยครับ หน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงครับภายในครับ เบาะหนังสีดำครับนี่ให้ดูความสะอาดความเรียบร้อยนะ มองจากฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของเส้นสายครับดูในส่วนของแกบประตูนะ นี่ครับมองดูครับเรียบร้อยดีนะ นี่น่าใช้ครับ ต่อส่วนมาต่อกันในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ครับหน้าตาของด้านหลังนะ ตัวรถตัวนี้จะมีกล้องถอยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูไล่กันไปเลยตัวไฟครับนี่ไฟท้ายสวยๆ แล้วก็ด้านบนครับ ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลามนะครับ ตัวนี้ครับอ่ากุญแจมันเป็นกุญแจรีโมทนะ เปิดฝาท้ายได้อยู่ นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของกล้องหลังนะครับผม นี่นะแล้วก็มีที่เปิดด้านหลัง โอเคเดี๋ยวไปว่ากัน นะครับมาดูภาพรวมครับด้านหลัง นี่ครับภาพรวมด้านหลังครับค่อนข้างเรียบร้อยครับ ดูส่วนของซอกครับไล่ไปเลยความเรียบร้อยครับดูซอกดูอะไรเนี่ย ครับเรียบร้อยสวยงามดีครับ หัวน็อตต่างๆครับมองเห็นชัดเจนนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงครับ ความเรียบร้อยด้านฝากระโปรงนะนี่นะด้านหลังครับสวยๆครับรวมถึงนี่ครับตรงในส่วนของหัวน็อตนี่ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยดีครับ ซอกต่างๆครับรอยเม็ดอาร์คมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผม ในรถเดิมๆนะครับมีเปลี่ยนล้อ มาบ้างครับเท่านั้นนะ ตัวนี้เขาให้ดูในส่วนของภายในครับอ่าไล่จากด้านข้างมาแล้วกัน นี่ครับตัวผ้าครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะ ตรงกลางเช่นกันนะครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะ รวมถึงด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายครับตัวผ้าไม่มีขาด แล้วตัวนี้ครับจะเป็นตัวพับเบาะนะนี่อยู่ด้านหลังมีซ้ายขวานะครับผมเอาไว้พับเบาะนะ เบาะหลังพับได้นะคันนี้นี่สังเกตดูจะเป็นพับสองฟากนะครับผมมีด้านซ้ายกับด้านขวา มาดูในส่วนของคันหลังครับ ให้ดูในคันหลังสักนิดหนึ่งครับคันหลังเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยสวยๆนี่ครับ รับประกันรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ คันหลังสวยๆครับ คันนี้มีถาดยางแถมมาให้ รวมถึงครับเดี๋ยวลองเปิดดูด้านในสักนิดหนึ่งตัวผ้าต่างๆอยู่ครบ นะครับ นี่ครับตัวล้อ ล้อไหลนะครับผมชุดแม่แรง นี่นะอยู่นี่นะ ซอกครับเดิมๆนี่ครับต้องสีไข่ไก่แบบนี้นะซอกเดิมๆแบบนี้ครับ โอเค ครับผมเราไปดูต่อกัน ดูจากด้านนี้ครับ พวก รอยต่อต่างๆครับเรียบร้อยดีครับแล้วก็ช่องไฟของประตูครับนี่ สวยๆครับเสมอกัน นะครับผมมามาดูด้านในกันสักนิดหนึ่งครับฝั่งนี้ นี่ครับภายในครับแผงประตูครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึง ด้านข้างครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆครับเราจะเปิดให้ดูกัน ตัวชายล่างครับมียางรองอยู่ เรียบร้อยครับ รวมถึงด้านในครับ ซอกต่างๆนี่นะ ให้ดูครับหัวน็อตต่างๆครับเรียบร้อย แล้วจากเสา B ครับมาเสา C ครับเส้นสายต่างๆเรียบร้อยสวยงามเลยภายในครับเบาะเบาะหนังนี่ให้ดูจากฝั่งนี้บ้าง นะครับสีดำรวมถึง ผมผมที่พื้นนะครับผมนี่นะ มีมาแล้ว แล้วก็นี่ครับอ่านี่แวะมาให้ดูทั้งนี้หนึ่งตัวสวิตช์ต่างๆนะอยู่ตรงนี้ นะครับผม ตัวนี้มีที่ชาร์จให้สองอันเลย นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ด้านหน้ากัน นี่ครับด้านหน้าครับ เช่นเคยครับแผงประตูครับให้ดูกัน ครับไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับผมนี่นะแผงประตู เนี่ยครับแล้วก็ด้านข้างครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆนี่นะมองเห็นได้ นะครับผมนี่ให้ดูรวมถึงนี่ชายล่าง ตัวยางมีอยู่นะครับผม ให้ดูในส่วนของซอกครับหัวน็อตต่างๆค่อนข้างเรียบร้อยครับอันนี้พร้อมใช้เลย ครับแล้วดูจากเสา A ครับมาเสา B ครับเส้นสายตรง นี่ครับสวยๆนะครับ ซอกต่างๆไม่มีทำสีนะครับรถเดิมๆนี่ครับหัวน็อตต่างๆนะ ค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวสติกเกอร์ลมยางอยู่นะ ให้ดูในส่วนของภายในกันสักนิดนึงครับมองจากฝั่งคนขับ นี่ครับดูดูครับสวยๆเลยบอกเลยครับผม นี่ครับแล้วให้ดูจากด้านนี้ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับตัวนี้ครับ รับประกันครับในส่วนของโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงนะครับไม่มีตัดต่อตัวถังนะแล้วก็ตัวเล่มครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับผมนี่การันตีกันแบบนี้ ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาเข้ามา ดูภายในสักนิดหนึ่ง ตัวนี้ครับกระจกพับไฟฟ้านะครับนี่อย่างที่บอกไว้นะตัวพับอยู่ด้านขวานะครับผม พร้อมกับตัวปรับแล้วก็ปุ่มโหมด Eco นะครับผมตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัว traction control นะครับผม ตัวพวงมาลัยครับเป็นแบบ multi function นี่ครับสามก้าน multi function นะครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูดีกว่า นะครับผม ตัวนี้จะเป็น push start นะนี่นะ ตัวไฟต่างๆขึ้นครบนะครับผม เนี่ยตัวไฟต่างๆขึ้นครบหมด รอเครื่องเดินนิ่งๆนะครับผมนี่นะเครื่องเย็นๆนะครับสตาร์ทให้ดู ใส่เกียร์ครับ อ่านี่ถอยเลยครับไม่ต้องรอรอบนะครับผม นะครับ เดินหน้า ถอยหลัง นี่ครับ ไม่ต้องรอรอบนะครับผม ค่อนข้างสมบูรณ์ครับตัวตัวเกียร์ นะครับให้ดูกันประมาณนี้ ตัวนี้ครับเลขไมล์ครับ อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผม นี่ครับโอเคเรามาสรุปกันสักนิดนึงก่อนครับสำหรับเจ้า Honda City คันนี้ครับตัวนี้ครับ Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า SV ครับปี สิบสี่ ครับเลขไมล์แสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเนี่ยราคาตั้งไว้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผ่อนต่อเดือนครับประมาณ หกพันห้าร้อย นี่นะใครมองหาอยู่ครับผมนี่ไม่อยากให้พลาดกัน สำหรับใครที่สนใจครับมีเงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดครับนี่ออกรถได้เลยนะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับเปิดภายในนะ ใครกำลังมองหาอยู่ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์แปดสามครับห้าสี่หกสองแปดเจ็ดศูนย์ครับเจี๊ยบนะครับผม มาเรามาดูกันต่อครับผม ภายในครับนี่ตัวนี้ตัว front ครับเป็นจอแล้วแล้วก็เป็น touch screen นะครับผมแอร์เป็นแอร์แอร์ออโต้ นะครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับแอร์ออโต้เลย ตัวเก๊ะครับผมนี่นะเรียบร้อยมีคู่มือ นะครับ ด้านบนครับ นี่นะบังแดดอะไรอยู่ครบนะครับผม ไฟสองแผ่นที่มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้นี่สังเกตที่กระจกนี่ครับอันนี้เพิ่งติดฟิล์มมานี่นะจะมีรอยยัดกระดาษไว้อยู่ นะครับผมนี่ อันนี้ใครได้ไปครับได้ฟิล์มใหม่ด้วย ตัวเครื่องเสียงตัว touch screen แล้วเดี๋ยว เวลาถอยครับตัวนี้จะมีกล้องมองหลัง นี่นะ นี่หน้าตาแบบนี้ครับผม แล้วก็คันนี้ครับอ่าอีกจุดหนึ่ง เอ่อในส่วนของ paddle shift อ่านี่ครับตัวนี้จะมี paddle shift อยู่นะ ให้ดูจากวัดด้านบนนี่ครับ นี่ครับ paddle shift นะอยู่นี่นะ บวกลบซ้ายขวา นะครับผมก็คือเวลาเล่นครับ paddle shift นะ ใส่เกียร์ไปที่โหมด S นะครับผมนี่ ที่ที่โหมด S ที่เกียร์นะครับผมนี่นะ แล้วดูดูด้านซ้ายครับ นี่นะเห็นไหม เอ็ม หนึ่ง อันนี้ shift เกียร์ขึ้นมานะครับผม เอาไว้ ใช้ความเร็วนะครับผมนี่นะ shift เกียร์ได้ครับคันนี้ ตัวนี้ตัวฟังก์ชันต่างๆครับอ่ะไล่เรียงกันอีกสักครั้งหนึ่ง ตัว พอร์ตต่างๆครับ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ตัวที่จุดบุหรี่ครับ power outlet นะ power outlet นี่มีสามจุดนะครับมีข้างหน้าหนึ่งจุดแล้วก็แล้วก็ ข้างหลังสองจุดนะตรงเก๊กลางนะครับผมสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลัง นะครับเนี่ยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ power outlet นี่ พอจะเยอะไปหน่อย นะครับผม หน้าตาประมาณนี้ครับเราดูในส่วนของ เบรกมือครับอันนี้เก๊เก็บของนะ ให้ดูในส่วนของผ้าหลังคาครับ สะอาดสะอาดครับตึงๆนะ นี่ครับในส่วนผ้าหลังคาครับ ค่อนข้างเรียบร้อยครับคันนี้ครับใครที่มองหาอยู่นี่ มี cruise ด้วยนะ อ่า ทำไปเล่นไปนะครับผม หลักๆครับของในส่วนของการใช้งานของ มัลติฟังชันเนี่ยที่พวงมาลัยเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพวก มัลติมีเดียนะครับผม ฝั่งขวาเนี่ยครับฝั่งขวาเกี่ยวกับพวก cruise control นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายล่างนี่ตรงนี้ จะเป็นเกี่ยวกับพวกการโทรศัพท์นะครับ นี่นะจะมีประมาณนี้ แล้วก็มี paddle shift นะครับ นี่นะ paddle shift นะ ก็ตัวนี้ครับ ใครหาอยู่เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะของเล่นพอมีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องครับนี่นะหน้าตาห้องเครื่องครับ ให้ดูกันสักนิดหนึ่งนี่ ดูในส่วนของด้านบนนี่ครับด้านบนนะแล้วก็ด้านล่างนะครับผมขออนุญาตไล่ตั้งแต่ด้านบนไปแล้วกัน ด้านบนครับนี่ตัวแผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบเลย ไล่ตั้งแต่ด้านข้างครับนี่ดูจากซอกเข้าไปเลยนี่ตัว หัวน็อตครับเดิมๆนะ ไล่มาครับขอบยางอะไรอยู่ครบ ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆครับนี่นะอยู่ครบเลย เนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่นี่ครบครับ หัวน็อตต่างๆครับมาดูซอกนี่ครับไล่มา แต่ด้านขวาครับ เดิมๆครับนี่นะ รถเครื่องเดินนิ่งๆนะครับผมเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยครับ ให้ดูกันครับตัวหัวเบ้าโชว์ต่างๆครับรอยแม่ค้างมองเห็นชัดเจนนะครับผม แผงจิ้งหรีดด้านหน้าครับไม่มีแตก นี่นะ ให้ดูกัน ครับ เครื่องไม่มีไอไม่มีควันนะครับผม นี่นะ ให้ดูกัน ตัวคอมแอร์ต่างๆทำงานปกติครับนี่ครับคือหน้าตาของ Honda City ครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า เอส วี ครับปี สิบสี่ นะครับผมคันนี้ไมล์แสนไมล์แสนสองราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย นี่นะโดยประมาณนะครับผมนี่นะ ใครมองหาอยู่ครับนี่นะไม่อยากให้พลาดกันครับผมคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างคุ้มครับ cruise control มี paddle shift มี นะครับผมนี่มีกล้องหลัง เรียบร้อยจอเป็นไอ้นี่ละ touch screen แล้วนะครับผมนี่นะมีล้อมีชุดแต่งมาบ้างนิดหน่อย นะครับผมใครมองหาอยู่ครับค่อนข้างคุ้มครับคันนี้ สำหรับใครที่สนใจครับโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ ครับเจี๊ยบนะครับผมย้ำเลยครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ ครับเจี๊ยบนะครับผมอยากให้รีบโทรกันเข้ามาครับคันนี้ ใครได้ไปครับคุ้มค่าแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ครับ เช่นเคยครับขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมคันนี้ใครมองหาอยู่ครับ อย่าลืมโทรมานะดูแล้วโทรมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวจะหารถมาให้ดูกันอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ